เมื่อวานใครเข้า บี ที ซี ตามยินดีด้วยนะคะ นี่จุดนี้เลยเนาะ นะคะ เมื่อวานนะคะ ถ้าใคร sell บริเวณนี้คือยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีเป้าการลงเนาะ ถึงเป้าแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเป้าแล้วนะ ก็ใคร sell มาก็พิจารณาออกได้นะ แต่ว่าเทรนหลักตอนนี้คือหลุดเส้นนะคะ อ่า เส้นนี้หลุดไปละ แต่เป็นปกติของ บี ที ซี นะคะ ที่เขาจะชอบแหย่หลุด ตรงนี้นะคะ ขา buy นะ ตรงนี้คือแนว stop หลัก แนว stop หลักค่ะ อ่า ตรงนี้ใกล้ๆเนาะ ถ้าจะ buy นะคะ ตอนนี้ได้นะคะ เพราะว่าใกล้แนว stop และก็มีการจบชุดเล็กๆนะคะ เล็กๆ ตรงบริเวณนี้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วไม่เข้าใจก็ฟังไปก่อนค่ะ เพราะว่านี่คือสำหรับนักเรียนที่เรียนแล้วก็เขามีความรู้แล้วเนาะ มือใหม่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังไปเนาะ โอเค อันนี้จบชุดแล้วนะคะ เล็กๆนะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเข้าเนี้ย stop loss จริงๆอ่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาชุดนี้เป็นหลัก stop loss อยู่ก้นนี้นะคะ แต่ต้องดูการย่อเด้งอีกทีนึงว่าเขาเด้งลึกไหม ถ้าเขาเด้งลึกอ่ะ โอเค ตรงนี้คือ stop loss ละนะคะ แต่ถ้าเด้งไม่ลึกนะ ก็เผื่อไว้ เผื่อตรงนี้ก็ได้นะคะ stop loss เนาะ แล้วก็รอบเนี้ย เออ รอบนี้น่าสนใจนะ ไปไกลเลยได้นะคะ ไปไกลเลยได้นะ อันนี้คือการ confirm การจบของทั้งชุดนี้นะคะ คือเส้นตรงนี้นะ ลากไว้นะคะ โอเคนะคะสำหรับ บี ที ซี ประมาณนี้เนาะ Ethereum <coughs> อ่าแล้วก็จะเอาวันนี้เอาตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้เข้าได้เลยนะคะ ชุดนี้เข้าได้เลยนะคะ ใครสนใจนะตัวนี้นะ มีเป้านะคะ มีเป้า มีเป้าไกล แต่ว่าเอาสั้นๆก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบเราไปถือแล้วเราไม่มีความรู้ เราอาจจะ เออแบบกำไรไม่ได้ทั้งหมดเนาะ อ่ะ ตัวนี้มีเป้านะคะ อ่ะ เอาสั้นๆที่นี่ก่อนก็ได้นะคะ ไฮเดิมนี่นะ ใกล้ๆไฮเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครบายตรงนี้นะ ก็ stop loss ที่ก้นนี้ หรือก้นนี้ก็ได้นะคะ นะ แล้วก็เป้าอยู่ตรงนี้นะ ก็ลองดูนะคะ แต่จริงๆเป้าไกลกว่านี้เนาะ แต่ถ้าเล่นสั้นเอาประมาณนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ สองตัว ให้ไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็สวย แหมตัวนี้สวย นะคะ ถ้าเกิดว่า เออไม่จำเป็นจะต้องมานะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องมาลงมาถึงนะ ให้ดูบริเวณแนวนี้แหละ ตัวนี้เป้าไกลมาก ตัวนี้มีเพื่อนถามในเพจนะคะ เป้าไกล สวย นะ สวยยังไงก็ต้องมีแนว stop นะคะ อ่า stop จุดนี้กับจุดนี้นะ แต่ตรงเนี้ยลงมาตรงนี้นะคะ น่าสนใจนะ โอเค ได้นะคะ จะเข้าเลยได้นะ ก็ stop loss ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ซึ่ง เป้านะคะ เป้า เป้ามาค่าชุดนี้ก่อนก็ได้ สมมติว่ามันจบนะ โอเค นี่ ไปเลยค่ะ ตรงนี้เลยได้ไหม หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย อะไรพวกนี้เลยได้ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ดูแนวต้านเดิมด้วย อ๋อ นี่มันชนแนวต้านเดิมเนาะ ก็ไม่แปลกใจที่มันจะมีการพักตัว แต่พักตัวดีนะคะ พักตัวดีละนะคะ จะได้แบบมีแรงขึ้นไปแข็งๆเนาะ เออ ตรงนี้น่าสนใจนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เนาะ นะคะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวแคปไว้ก่อนนะ ประมาณนี้เนาะ แนว stop loss เส้นแดงนะคะ แล้วก็แนวทำกำไรเส้นเขียวเนาะ โอเคนะคะ บทวิเคราะห์วันนี้นะคะ